ครับสวัสดีครับวันนี้ก็พบกับผมเช่นเคยนะครับช่างพีมีดีการก่อสร้างนะครับวันนี้ผมพาเพื่อนๆมาอยู่ที่กุยบุรีนะครับหลังนี้นะครับจะเป็นงานแก้ไข ปรับปรุงนะครับระบบภายในนะครับเป็นแก้ไขก็รีโนเวทใหม่นะครับข้างในนะครับตอนนี้ก็มีนกอยู่สัก ร้อยกว่ารังนะครับแต่มีนกอยู่แค่ชั้นสองแล้วก็ชั้นสามนะครับมีแค่สองชั้นนะครับชั้นหนึ่งกับชั้นสี่จะไม่มีนกนอนนะครับส่วนชั้นสี่เนี่ยทั้งชั้นเนี่ยมัน แสงอะไรมันเข้าเยอะเดี๋ยวผมนะครับจะพาเพื่อนๆเข้าไปดูด้านในนะครับว่า ผมจะทำอะไรบ้างนะครับตอนนี้อาคารมันเป็นลักษณะไหนมีตรงไหนต้องแก้ไขต้องปรับปรุงยังไงนะครับแล้วจะทำอะไรในบ้านหลังนี้มั่งนะครับ นี่ อันนี้นะครับส่วนบริเวณห้องควบคุมนะครับเดิมลูกค้านะครับก็คือเป็นระบบ หลังนี้นะครับบอกก่อนว่าทำมาห้าปีนะครับไอ้นกร้อยกว่ารังเนี่ย เขาก็จะเป็นระบบพ่นหมอกแบบปั่นหมอกแล้วก็จะมีพ่นหมอกอัลตราโซนิกเนี่ย ตีไอ้สี่ชั้นนะครับกี่เครื่องหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สี่ สิบห้า สิบหก เจ็ด แปด เก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองมีพ่นหมอกอัลตราโซนิกยี่สิบสองตัวนะครับเอ่อยี่สิบสอง สองร้อยกว่าหัวนะมีนะครับแล้วก็เป็นพ่นหมอกแรงดันต่ำทีเนี้ยเวลาที่น้ำมันขาดหรืออะไรเนี่ยระบบมันเสียหายก็คือว่าเอาง่ายๆยี่สิบสองตัวตรงนี้นะครับเสียหมดทั้งยี่สิบสองตัวคือใช้ไม่ได้เลยนะครับในช่วงเวลาแค่สี่ปีนะครับ เนื่องจากน้ำระบบน้ำไม่ดีนะครับระบบน้ำไม่ดีเลยไม่ได้สูบน้ำขึ้นไปเวลาไฟมันจ่ายเลยทำให้เครื่องอุปกรณ์เหล่านี้เสียหมดนะครับก็หลักๆเลยระบบอากาศนะครับเปลี่ยนไอ้ที่ผมจะทำเนี่ยคือว่า ติดตั้งเครื่องพ่นหมอกแรงดันสูงนะครับเป็นปั๊มไอ้เป็นปั๊มแรงดันสูงแบบหกลิตรนะครับก็คือกระจายกันสี่สิบไอ้สี่ชั้นเนี่ยชั้นหนึ่งประมาณยี่สิบหัวพ่นนะครับก็คือประมาณแปดสิบหัวนะครับ เอ่อแล้วก็เดี๋ยวจะดูนะครับว่าเครื่องพ่นหมอกตัวไหนที่ยังซ่อมแซมพาไปใช้ได้นะครับก็เดี๋ยวจะเอาขึ้นมาใช้ด้วยนะครับชั้นละสักสองตัวก็พอแล้วนะครับ ก็ชุดระบบเสียงนะครับอันนี้จะแบบง่ายๆระบบเสียงก็ เดิมทีจะเป็นออของลูกค้าต่อไว้หกตัวนะครับแต่ใช้นาฬิกา timer ตั้งเวลาไม่ได้มีอะไรที่ซับซ้อนนะครับระบบความชื้นก็เป็นตั้งเวลานะครับเดี๋ยวเราจะรื้อออกหมดเลยนะครับก็คือโละโละชุดนี้ออกเดี๋ยวถ่ายรูปไว้ ตอนนี้ วันแรกเดี๋ยวเสร็จแล้วก็จะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนะครับผมพาดูข้างในนะครับ อันนี้นะครับ เราอยู่กันที่บริเวณชั้นหนึ่งนะครับครับก็เดี๋ยว ดูชั้นหนึ่งก่อนนะครับ หลังนี้นะครับก็อย่างที่ผมบอกว่ากว้างทั้งหมดนะครับสิบสองเมตรยาวยี่สิบเมตรจะเป็นตึกค่อนข้างใหญ่นะครับเนี่ยล็อกละสี่เมตรเต็มนะครับสี่เมตรแปดเมตรสิบสองเมตรน่าจะสักสิบสองเมตรกว่าด้วยครับเพราะเสามันต้นใหญ่เสามันหน้าหน้าสี่สิบนะครับ เสาใหญ่คันใหญ่นะครับชุดนี้ ที่ต้องแก้ไขเดิมทีนะครับลูกค้าหมดไปเยอะหลายล้านนะครับชุดนี้ก็คือมีปั๊มพ่นหมอกแรงดันต่ำนะครับปั๊มชุดปั๊มพ่นหมอกแรงดันต่ำแล้วก็ระบบเนี่ย ระบบน้ำระบบอ่างน้ำรอบบ้านนะครับเนี่ยอ่างน้ำในหอนกนะครับคือเนี่ย
จำจำเป็นต้องมี
รอบบ้านเนี่ยมีอ่างน้ำหมดเดี๋ยวเดี๋ยวเดินมาดู คือ มันไม่ได้ช่วยอะไรนะครับคือว่ามันทำให้เสียด้วยนะครับก็คือน้ำจากไอ้มี อ่างน้ำเนี่ยมันไหลลงมาชั้นชั้นล่างนะครับทำให้ไม้เสียไปด้วยนะครับ มีนกแล้วนะครับชั้นชั้นหนึ่ง ก็ ชั้นหนึ่งชั้นสองมีนกเนี่ยเนี่ยลองดูขี้นกได้นะครับตอนนี้นกก็มีอยู่พอสมควรนะครับในส่วนของชั้นหนึ่งเนี่ย ล็อกหนึ่งสิบรังสิบรังนะครับล็อกนี้จะเยอะหน่อยล็อกนี้เยอะนะครับล็อกนี้น้อยนี่นกแต่มาดูกันนะครับว่ามีนกแล้วเกิดอะไรขึ้นนะครับเห็นไหมครับ นกมีนะครับแต่ไม้นะครับเสียหายหมดนะครับไม้เสียหายเนี่ย นกมีนะครับไม้เนี่ยน่าจะขึ้นรานะครับน่าจะขึ้นราหมดแล้วก็ตัวไม้เนี่ยถ้าดูที่สีไม้อะ ถ้าขึ้นไปนะครับจะได้กลิ่นของไม้เป็นรานะครับเห็นไหม เสียดายนะครับทำครั้งแรกเอทำไปแล้ว ก็พอมีนกเนี่ยมันต้องมาแก้ไขเดี๋ยวก็คือต้องรื้อใหม่หมดนะครับรื้อลงมาทำใหม่ก็คือว่าเสียหายนะครับ เนี่ย ไม้เกือบทุกล็อกนะครับตัวไม้ไอ้ตัวเนี้ยเดี๋ยวผมให้ดูที่ต้องแก้ก็จะเป็นเห็น พวกคานไหมครับตัวคานปูนเนี่ยมันระเบิดเนี่ยเวลาเราเทเทคอนกรีตใช่ไหมครับแล้วเราไม่หนุนลูกปูนเนี่ยระยะ covering มันเหลือน้อยปกติมันต้องมีอย่างน้อยสองเซนครึ่งนะครับอันนี้ก็มีสักเซนหนึ่ง
มันสว่างเกิน
เนี่ยเห็นไหมครับระยะไอ้เหล็กที่โผล่มาเนี่ยระยะ covering จากไอ้เนื้อปูนนะ ตามหลักปกติคือต้องสองเซนครึ่งเนี่ยนี่มันประมาณเซนหนึ่งเวลามันเหลือบางครับทำให้ เนื้อปูนครับ ทำให้เหล็กเป็นสนิมแล้วมันดันให้เนื้อปูนระเบิดนะครับตัวนี้ ก็พวกนี้ต้องแก้หมดนะครับ แก้ไขนะครับถ้า ที่ดีนะครับถ้าลูกค้าทำเองเนี่ย ขอให้ลูกค้าฉาบนะครับจับเสียมฉาบให้เนื้อปูนมันอมเหล็กอย่างน้อยก็สองเซนขึ้นไปนะครับ ถ้าสมมุติเราเทบางไม่ได้หนุนลูกปูนนะครับแล้วเราจับเสียมฉาบนะครับอย่างน้อยมันก็ช่วยขึ้นมาเยอะนะครับปิดอากาศไม่ให้เข้าไปถึงเหล็กนะครับ นี่นะครับอันนี้อ่างน้ำรอบบ้านนะครับสรุปก็คือใช้ไม่ได้นะครับไม่มีประโยชน์นะครับอ่างน้ำรอบบ้านเนี่ย พวกนี้เดี๋ยวก็ต้อง เอ่อ แต่ถ้าเราไม่ใส่น้ำไว้นะครับอ่างมันก็จะแตกนะครับแต่ทีเนี้ย ถ้าทำมาแล้วเนี่ยอย่างที่ว่านะครับพอพอเราทำอ่างน้ำเราต้องมีหลังคาปิดอ่างไม่งั้นพอนกมาอยู่เนี่ยมันขี้ลงไปในอ่างนะครับทำให้ น้ำมันเน่านะครับแอมโมเนียมันก็จะเสียหายไปด้วยนะครับสรุปว่าฟันธงได้เลยนะครับว่ามีอ่างน้ำ สู้ระบบ ทำความชื้นแบบไฟฟ้าไม่ได้นะครับสู้ปั๊มน้ำไม่ได้นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมให้ดูนก ไม้นะครับเห็นไหมพอพอน้ำมันรั่วเนี่ย เออมันชื้นเนี่ยไม้มันขึ้นราหมดเห็นไหมครับแต่นี่นกก็ยังทำรังนะครับขนาดไม้เป็นอย่างเงี้ยนกก็ยังทำรังอยู่นะครับ ถือว่านกเยอะอยู่นะครับเนี่ย อันนี้นะครับ เออ หลังนี้นะครับพอมันกว้างสิบสองกว้างสิบสองยาวยี่สิบนะครับเอ่อแล้วเป็นแบบมีหอหอกลางนะครับก็คือถ้ามองไปอย่างเงี้ย จะเป็นแบบลิฟต์นะครับจะเป็นทางลงแบบลิฟต์ถึงชั้นห้าเลยนะครับเนี่ยมันจะมีลิฟต์ห้าชั้นน้ำมันจะรั่วนะครับเห็นไหมครับ ถ้าเป็นแบบลิฟต์นะครับส่วนใหญ่ผมจะออกแบบให้เป็นแบบบันไดแต่ถ้ามันเป็นแบบลิฟต์เนี่ยอย่างที่ว่านะครับมันเสียพื้นที่เยอะนกมันจะอยู่แค่ตรงชิดขอบนะครับนกจะอยู่แค่ อะไรที่ติดติดลิฟต์เนี่ยคือจะอยู่แต่รอบไกลๆไปหน่อยนะนกจะไม่ไปนะครับอย่างเช่นเนี่ยล็อกเนี้ย หนึ่งล็อกสองล็อกสามล็อกสี่ล็อกห้าล็อก รอบๆกับไอ้ช่องลิฟต์เนี่ยนกอยู่แต่ถ้าไปถึงล็อกเนี้ยนกไม่อยู่แล้วนะครับ เนี่ย ล็อกที่ไกลๆเข้าไปนกไม่อยู่นะครับในการทำอย่างนี้แล้วเราต้องการให้นกอยู่ทั่วไปนะครับเราต้องมีเป็น partition หรือฉากกั้นนะครับก็คือ ปิดไอ้ช่องนี้แหละปิดไอ้ช่องลิฟต์แล้วเปิดเท่าต้องการให้เปิดนะครับแล้วก็บีบให้นกบินไปตามตามที่มันจะไปนะครับแต่ตามหลักการแล้วมันก็ บินไปก็ระยะไม่เกิน สามถึงสี่สิบ เมตรนะครับจากช่องทางเข้าเนี่ยยิ่งไกลมากนะครับก็คือว่า คิดว่าไม่ดีนะครับเพราะว่าเรื่องแสงเรื่องอากาศมันก็คุมยากด้วยนะครับไปเดี๋ยวไปดูชั้นสอง นี่นะครับก็เป็นบริเวณชั้นสองนะครับไอ้เมื่อกี้เรายืนอยู่ชั้นหนึ่งเนี่ย เห็นไหมครับช่องลิฟต์มันจะกว้างช่องลิฟต์ตรงกลางมันจะกว้างพอลงลิฟต์ไปเนี่ยห้องควบคุมอยู่นู่น อะไรที่ติดช่องลิฟต์เห็นไหมครับนกจะไม่อยู่เลยนะครับที่แสงลงไปได้เนี่ยแสงมันเข้าไปได้ ล็อกนี้นกไม่อยู่นะครับล็อกนั้นนกก็ไม่อยู่ล็อกนี้ก็ไม่อยู่นะครับ นกจะอยู่ฝั่งนี้ที่มันมืดพอนะครับ ในของอันเนี้ยที่เรายืนอยู่ชั้นสองนะครับลองดูขี้นก ก็ถือว่าชั้นสองเนี่ย นกจะเยอะนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ